รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมย์
ว่ายังไง
เปิดบูธขายขนมไทยวันนี้ยอดขายถล่มทลายเลย
เฮ้ยจริงเหรอดีใจด้วยนะหลีจัง
ใช่เดี๋ยวเราขอโทรเช็คยอดอีกรอบนึงก่อน
ได้เลยเป็นยังไงบ้างยอด
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่หลีนะ วันนี้เป็นไงบ้างยอด โอเคขายเพิ่มได้อีกใช่ไหม เฮ้ยสุดยอดเลยโอเคถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะเมย์
เป็นไงเป็นไงยอดเป็นไงบ้าง
หูยขายดีมากเลยขนมไทยที่พวกเราทำกันอะต้นทุน 1,000 บาทขายได้กำไร10,000
โอ้โหกำไรเยอะมากแบบนี้ต้องเร่งการผลิตแล้วเราจะได้แบบรวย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 ขึ้นไปเลย
ใช่ ใช่แล้วแต่ว่าวันนี้เราจะทำเมนูไหนดีล่ะ
นี่เลยวันนี้มีเมนูมาแนะนำกันนะเป็นเมนูขนมไทยโบราณที่หาทานยากแต่อร่อยมากๆเลยนั่นก็คือหยกมณีนั่นเอง
โอ้ ชื่อน่ากินมากเลยแต่ก่อนอื่นต้องสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ DIY CLUB พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับคนรักงาน DIY ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำขนมไทยหยกมณ
ใช่แล้
ีมันไม่ใช่เครื่องประดับหรอ
ว ไม่ใช่มันเป็นขนมแล้วก็เป็นขนมมงคลด้วย
อุ้ยแต่ว่าชื่อแปลกมากเลยนะแสดงว่าหาซื้อได้ยากใช่ไหม
จริงๆต้องบอกว่าหาทานยากแล้วก็หาคนทำก็ยากเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้รับรองว่าถ้าเผื่อว่าได้มาดูเราเนี่ยจะบอกเลยว่ามันไม่ยากอย่างที่คิด
หน้าตาของหยกมณีเป็นยังไงล่ะ
นี่เลยอยู่ด้านนู้นเลยหรือจังเห็นไหม
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
โห
จะเป็นสาคูนะที่กวนแล้วก็จะเอามาคลุกกับมะพร้าวทึนทึกขูดอีกทีนึง
หน้าตาเนี่ยเหมือนหยกจริงๆด้วยสีเนี่ยเป็นสีเขียวมรกตเลย
ถูกต้องแต่เป็นสีเขียวมรกตที่ได้จากธรรมชาติด้วยนะ
แต่ว่ามันมีความแตกต่างจากขนมทั่วไปที่เราเคยเห็นกันใช่ไหม
ใช่แล้วรสชาตินี่นะจะมีความหอมใบเตยหอมน้ำมะพร้าวแล้วก็มีความหนึบนิดๆแต่ว่าหวานน้อยแล้วก็กินได้เรื่อยๆเลยแหละ
หูยอยากลองทำแล้วว่า
อยากลองทำแล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะมาดูวัตถุดิบกัน เดี๋ยวเสื้อผ้าสวยๆของหลีจังจะเลอะเพราะฉะนั้นให้หลีจังใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนดีกว่าเราเตรียมไว้ให้ด้านนู้นแล้ว
โอเค
มาเลยระหว่างที่หลีจังใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่เดี๋ยวเราจะบอกถึงวัตถุดิบไปในตัวเลยแล้วกันเนาะ
อืม
ไล่ไปเลยแล้วกันวัตถุดิบของเราแน่นอนหยกมณีชื่อหยกมณีเป็นสีเขียวมรกตแบบนี้เป็นสีแบบว่าเขียวสวยๆแบบนี้ก็ต้องมีก็คือพระเอกของเราน้ำใบเตยนะคะแล้วก็จะมีสาคู คือน้ำใบเตยนี่เหมือนเป็นพระเอกสาคูนี่เหมือนเป็นนางเอกอะไรอย่างนี้
จริงเหรอ
ก็ต้องมาคู่กันแบบนี้นะคะเป็นสาคูแล้วก็มีน้ำมะพร้าวมีมะพร้าวทึนทึกซึ่งเดี๋ยวเราจะนำไปขูดกันแล้วก็มีน้ำตาลนี่วัตถุดิบมีแค่นี้เลย
อุ้ยถ้าอย่างนั้นลงมือทำกันเลย
อย่างแรกเลยนะเราก็จะเอาสาคูไปล้างน้ำก่อนต้องล้างน้ำให้สะอาดจนแบบว่าน้ำที่ผ่านไปเนี่ยใสเลยนะ
อืม โอ
จะได้เอาแป้งทั้งหมดออกไป
้ งั้นก็คือสาคูอันนี้เป็นสาคูที่ล้างน้ำแล้วถูกไหม
ใช่แล้วอันนี้คือล้างน้ำมาแล้วแล้วก็พักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนหลังจากนั้นระหว่างที่เรารอให้สาคูสะเด็ดน้ำเราจะมาทำน้ำใบเตยกัน
อืม
หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเวลาทำน้ำใบเตยทำยังไงให้ได้น้ำใบเตยแบบสีเขียวๆสวยๆแบบนี้ขั้นตอนนะคะก็จะต้องนี่ใช้เป็นใบเตยเอาไปล้างแล้วก็ซับให้แห้งหลังจากนั้นก็นำมาตัดเป็นนี่เป็นข้อๆเป็นแบบสั้นๆแบบนี้ นะคะแล้วก็นำไปปั่นกับน้ำแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็งงว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันได้สีเขียวแบบนี้ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ระหว่างใบเตยกับน้ำนะคะก็คือน้ำ1ถ้วยคือ1ถ้วยแก้วแบบนี้
อืม
1ถ้วยตวงให้ใช้ใบเตยตัดแบบนี้นะคะ30กรัม
อืม
ต่อน้ำ1ถ้วยตวงก็จะได้สีออกมาเป็นแบบนี้เลยสวยงาม
ถ้าใส่มากเกินไปล่ะ
จริงๆถ้าใส่ใบเตยมากเกินไปเนี่ยสีมันอาจจะเข้มสวยงามแต่มันอาจจะมีกลิ่นของกลิ่นเขียวของใบเตยเนี่ยเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปริมาณเนี้ยมันกำลังสีสวยแล้วก็ได้กลิ่นที่หอมด้วย
อ๋อ โอเค
เอาล่ะแล้วก็ต่อไปค่ะน้ำมะพร้าวเราก็จะได้มาจากมะพร้าวทึนทึกเนี่ยแหละซื้อมะพร้าวทึนทึกมา1ลูกใช้น้ำของมะพร้าวทึนทึกในการทำตัวขนมก็คือกวนขนม
อืม
หลังจากนั้นให้เอามะพร้าวทึนทึกมาขูดเป็นขูดแบบเป็นฝอยๆเล็กๆเพื่อทำเป็นตัวที่ไว้สำหรับคลุกแบบนี
อ๋อ
้
อย่างนี้ก็คือมะพร้าวทึนทึกหนึ่งลูกเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งน้ำและใช้ได้ทั้งเนื้อเลย
ถูกต้องแล้ววิธีการขูดมะพร้าวทึนทึกนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นว่าเวลาขูดมะพร้าวทึนทึกก็ต้องขูดเป็นเส้นยาวๆ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าอยากจะให้เสร็จเร็วๆไง <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าจะทำหยกมณีแล้วให้แบบทานแล้วอร่อยแล้วก็มะพร้าวไม่ยาวจนเกินไปไม่พันคอ
ถูกต้อง อืม
แบบนี้นะก็ควรจะขูดแบบเป็นเส้นเล็กๆนะคะค่อยๆขูดวิธีการขูดคือขูดไล่ขูดไล่ไปเรื่อยๆนะคะพอใกล้ๆกับตัวกะลาข้างในแล้วเนี่ย
อืม
ก็ให้หยุดอย่าให้มีสีน้ำตาลน้ำตาลปนออกมา
ควรจะเส้นยาวประมาณเท่าไหร่
จริงๆแล้วเนี่ยใช้มือกดแล้วก็ขูดแบบประมาณเนี้ยไปเรื่อยๆให้มันเป็นฝอยๆต้องดูด้วยนะคะถ้าเผื่อว่ามะพร้าวอ่อนเนี่ยมันก็จะแบบว่าตัวมะพร้าวมันก็จะนุ่มอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันนั้นก็จะอ่อนนิดนึงยังมีน้ำมะพร้าวอยู่
อ๋อ คือเส้นค่อนข้างสั้นมากเลย
ใช่แล้วค่อยๆขูดไปเรื่อยๆแบบนี้
เมจังเลยเรียกว่าให้ขูดเป็นฝอยๆนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะขูดเป็นเล็กๆแบบนี้นะค่อยๆขูดไปไล่ไปเรื่อยๆเห็นไหมคะเราจะได้เป็นเส้นแบบเล็กๆฝอยๆแบบนี้
แล้วเอาไปพักไว้หรือว่ายังไง
แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะวิธีการนึ่งเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งก็คือไม่ให้ตัวมะพร้าวทึนทึกเนี่ยมันมีกลิ่นโอหรือว่าเหม็นโอนั่นเอง
โอ้ยตอนแรกเรานึกว่าใช้สดเลยนะเนี่ยแล้ววิธีการนึ่งอ่ะต้องทำยังไงหรอ
วิธีการนึ่งนะคะก็คือเราจะเอาผ้าขาวบางเนี่ยปูบนลังถึง หลังจากนั้นก็จะใส่มะพร้าวทึนทึกลงไปโดยจะต้องเว้นตรงกลางเอาไว้นะคะเป็นเหมือนรูปโดนัทอะเว้นตรงกลางเอาไว้ทำไมถึงต้องเว้นตรงกลางเพื่อที่ว่าให้ความร้อนเนี่ยมันขึ้นมาทั่วถึง
อืม อ
ปกืติแล้วเนี่ยเวลาเราวางกระทะหรือว่าเราวางหม้ออะไรก็ตามแต่ความร้อนจะเริ่มจากขอบของกระทะหรือหม้อก่อนเพื่อเข้ามาข้างในถ้าเราอ่ะไม่เปิดตรงกลางไว้เนี่ยความร้อนมันจะขึ้นมาข้างบนไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือต้องเปิดตรงกลางไว้ด้วยเพื่อให้ความร้อนมันทั่วถึงแล้วก็นึ่งแค่2นาทีเท่านั้นทำไมต้องนึ่ง2นาทีเท่านั้นทำไมไม่นึ่งนานกว่านี้หรือว่าเร็วกว่านี้ถ้าเร็วกว่านี้เนี่ยความร้อนมันจะยังไม่ทั่วถึงอาจจะทำให้มะพร้าวที่อยู่ด้านในเนี่ยยังมีความแบบโอ้ได้ก็คือสามารถที่จะเสียเร็วหรือบูดเร็วได้แต่ถ้าเผื่อว่านึ่งนานเกินไปจะทำให้ตัวมะพร้าวมันนิ่มแล้วก็เละนั่นเอง
ม แล้วหลังจากนึ่ง2 นาทีแล้วล่ะต้องทำยังไงต่อ
หลังจากนึ่ง2นาทีแล้วนะคะเราก็จะเอามะพร้าวที่นึ่งเสร็จแล้วเนี่ยไปใส่ในถาดแผ่เอาไว้แล้วก็ปล่อยให้เขากระจายความร้อนระหว่างที่รอให้มะพร้าวเนี่ยเย็นตัวลงเราก็จะมาทำตัวขนมกัน
อ่ะฮะ อ๋อก็เลยต้องทำมะพร้าวเป็นขั้นตอนแรกนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ หลังจากสมมุติว่าอันนี้เราขูดเสร็จแล้วเนาะแล้วเราก็ไปนึ่งมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้เลย
สวยมากเลย
แบบนี้นะคะอันนี้คือแห้งแล้วคือเราไปผึ่งจนมันเย็นสนิทเรียบร้อยแล้วเอาล่ะหลังจากที่ทำมะพร้าวทึนทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำตัวขนมกัน
ทะเดม นี่คือ กระทะทองเหลือง
โอ้ยตกใจเลยนะเนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นอีกสีหนึ่งเนี่ยโอ้โหน่ากลัวเลยนะ
<laughs> ไม่ได้เราต้องไปทำบาปก่อนเราถึงจะได้กระทะทองแดง
ถูกต้องแล้วแล้วถ้าเผื่อเราลงไปอย่างนั้นแล้วคือเราต้องกวนรอบตัวเราอย่างนี้นะเพราะเราจะอยู่ในนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้แต่
อือหือ
ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยกับขนมหยกมณีเนี่ยทำไมต้องใช้กระทะทองเหลืองเหรอ
จริงๆขนมหลายๆอย่างเนี่ยที่เป็นขนมไทยก็มีการแบบนำมาปรับปรุงหรือว่านำมาทำให้สะดวกขึ้นโดยการใช้กระทะเทฟลอนใช่ไหม
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ตัวหยกมณีเนี่ยมันเป็นสาคูที่เราต้องใช้ความร้อนที่สูงตัวกระทะเทฟลอนเนี่ยความร้อนมันจะอาจจะแบบไม่นำพาความร้อนที่สูงเท่าที่เราต้องการตัวกระทะทองเหลืองเนี่ยจะได้ความร้อนที่เร็วแล้วก็สม่ำเสมอกว่านั่นเอง
โอเคถ้าอย่างนั้นทำเลยทำเลย
มาเลยขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเอาตัว สาคูที่เราสะเด็ดน้ำเอาไว้นะคะจนแห้งแล้วแบบนี้ใส่ลงไปในกระทะทองเหลืองก่อนเลยนะคะ
น้ำสาคูใส่ลงไปก่อนโดยที่ยังไม่เปิดเตา
ใช่เพราะว่ากระทะทองเหลืองมันจะร้อนเร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดเตารอไว้ก่อนนะคือถ้าเผื่อว่าเป็นขนมอย่างอื่นเนี่ยบางทีเป็นกระทะเทฟลอนน่ะเขาก็จะบอกว่าให้อุ่นเตาก่อน
อืม
ให้เปิดกระทะเพราะด้วยความที่กระทะเทฟลอนเขาจะมีความหนากว่าความร้อนจะมาถึงอ่ะเขาก็เลยต้องเปิดแบบมีการอุ่นเตาก่อนแต่ถ้าเผื่อว่ากระทะทองเหลืองแล้วทำหยกมณีห้ามเปิดก่อนเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสาคูไหม้นะคะตัวขนมหยกมณีเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรากวนจนไหม้หรือว่ามีรอยไหม้แค่นิดเดียวต้องทิ้งทั้งกระทะนะ
อืม เฮ้ย
เพราะว่าไม่งั้นน่ะกลิ่นของความไหม้เนี่ยมันจะติดทั่วขนมเลยแล้วมันจะได้กลิ่นไหม้แบบไปตลอดเลยเพราะฉะนั้นถ้าไหม้แค่นิดเดียวทิ้งทั้งกระทะแล้วต้องกวนใหม่เท่านั้นค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆอันนี้เนี่ยจะต้องคอยกวนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะอ่ะพอใส่ลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใส่น้ำมะพร้าวลงไปนะคะ
เราก็ยังไม่เปิดไฟแต่ว่าเราเนี่ยคนให้มันเข้ากันถูกไหม
ให้มันหายเป็นก้อนก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเปิดไฟเลยใช้ไฟกลางนะคะไปทางอ่อนเนาะ เคยมีคนถามเหมือนกันนะเคยแบบว่ามีน้องที่แบบเขาอยากทำแล้วก็มาถามว่าเวลาเรากวนตัวสาคูกับน้ำมะพร้าวเนี่ยเราจะต้องกวนแรงขนาดไหนต้องกวนเร็วขนาดไหนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพอตัวสาคูมันเริ่มสุกอ่ะเราจะรู้เองว่ากำลังในการกวนอ่ะจะต้องกวนแรงขนาดไหนหรือว่าเร็วขนาดไหนเพราะว่ามันจะเริ่มหนืดขึ้นเรื่อยๆใช
ขึ้นกับความหนืดใช่ไหมแต่ว่าความสงสัยของเราอะเราสงสัยว่าเราอะจะต้องกวนไปในทางเดียวหรือว่ากวนกลับไปกลับมาได้ไหม
่ การทำขนมไทยนะคะห้ามกวนไปกวนมาห้ามลังเลเด็ดขาดเราต้องกวนไปในทิศทางเดียวกันค่ะเราใช้แค่ข้อมือตรงนี้นะคะแล้วเหมือนเป็นการผลักเห็นไหมคะเราไม่ได้กวนแบบนี้นะเราใช้ด้านนี้ลงไปแล้วเหมือนผลัก ผลักไปผลักมาผลักขนมขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหมว่าพอเราใช้อย่างเงี้ยขนมดูตัวขนมมันก็จะแบบเหมือนเป็นการกวนที่เร็วใช่ไหมแต่ว่าขนมจะไม่ปีนขึ้นไปที่ขอบเลยจะอยู่แค่ตรงนี้
อืม
แต่ถ้าอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าเราใช้มือเนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบบดันขนมเนี่ยให้ขึ้นไปด้านบนนะคะขนมก็จะปีนขึ้นมาที่ขอบกระทะเลยซึ่งบางทีเนี่ยพอปีนขึ้นมาที่ขอบกระทะเนี่ยเราอาจจะกวนไม่ถึงและทำให้ขนมตรงช่วงนั้นเสียไปได้เนาะ
อืม อืมแล้วเราจะสังเกตยังไงล่ะว่าเราจะต้องกวนไปถึงเมื่อไหร่
ก็คือ
หรือว่าสุกแค่ไหนพอดี
ตัวสาคูอะค่ะมันจะสุกขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเริ่มใส ตอนแรกมันจะขุ่นก่อนนะแล้วพอเดี๋ยวพอสาคูมันใกล้สุกอะมันจะใสพยายามอย่าใช้ไฟแรงเกินไปหรือว่าอ่อนเกินไปจริงๆไฟอ่อนอะก็ได้นะแต่มันก็จะใช้เวลากวนแบบนานหน่อย
และที่สำคัญคือเมนูนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆทำแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะต้องกวนแล้วก็เฝ้าไว้จนกว่าจะสุกนะคะห้ามทิ้งเตาเด็ดขาด
อืม ทิ้งไม่ได้เลยค่ะต้องบอกว่าขนมหยกมณีเป็นขนมที่ต้องกวนอยู่ตลอดเวลา สังเกตว่าขนมมันจะเริ่ม
เนี่ยสักฟูๆแล้วว่า
มีความหนืดขึ้นใช่เราก็อาจจะต้องแบบช่วยแบบขูดๆเขานิดนึงนะคะ
ถ้าสมมติว่าเราอ่ะอยากจะลดต้นทุนอ่ะ
อือฮึ
โดยการใช้น้ำเปล่าอ่ะได้ไหมอ่ะ
จริงๆใช้น้ำเปล่ากวนก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่ได้ความหอม ความหอมมันอาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกไปว่าตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยมันจะมีความหอมอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วด้วย แล้วยิ่งพอมาเจอกับน้ำใบเตยเนี่ยมันก็จะยิ่งหอมแบบหอมขึ้นจมูกเลยนะ
งั้นก็คือเพื่อนๆนะคะน้องๆที่อยากจะทำขนมไทยก็อยากจะให้ใส่ใจตั้งแต่รายละเอียดนะคะไปจนถึงขั้นตอนการทำเลยเพื่อที่จะได้ขนมออกมานะคะอร่อยมีคุณภาพแล้วก็ผู้รับประทานประทับใจ
ใช่แล้วค่ะก็กวนไปเรื่อยๆจนกว่าสาคูจะเริ่มใส สังเกตนะคะว่าตอนนี้สาคูของเราสุกเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มใสแบบนี้นะคะ
อืม
พอใสแบบนี้ปุ๊บให้เราใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะต้องกวนตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเผื่อว่ากวนช้าหรือว่าหยุดกวนเนี่ยอาจจะทำให้น้ำตาลไหม้ได้แล้วอย่างที่บอกถ้าเผื่อว่าไหม้ปุ๊บเราต้อง ทิ้งนะคะแล้วก็กวนใหม่ทั้งกระทะนะคะ
อืม
เราก็จะเห็นนะคะว่าน้ำตาลก็จะเริ่มละลายแล้วก็เขาก็จะเหลวขึ้นจากเมื่อกี้ที่ข้นๆอยู่ เราจะกวนไปจนกว่าจะขึ้นเงานะคะเราก็จะสังเกตได้ว่าเขาจะข้นขึ้นแล้วก็เป็นเงาเงา ขึ้นเงา
ถ้าสมมติว่าเราใส่น้ำตาลก่อนได้ปะ
ถ้าเผื่อว่าสาคูยังไม่สุกนะคะเราใส่น้ำตาลลงไปปุ๊บเนี่ย ตัวน้ำตาลจะไปรัดแป้งและทำให้สาคูเหมือนกับโดนหยุดการทำงานของการที่จะทำให้สาคูสุกทันที
อ๋อ
เขาจะเรียกว่า
งั้นก็คือต้องระวังใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาจะเรียกว่าอาการรัดแป้งค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราใส่น้ำตาลไปก่อนเนี่ยมันจะทำให้แป้งสาคูไม่สุกดังนั้นต้องระวังตรงจุดนี้นะคะใส่ตามขั้นตอนดีที่สุดค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ นี่เราก็จะเห็นนะคะว่าเขาจะเริ่มขึ้นเงา แล้วก็เริ่มข้นขึ้นแบบนี้นะคะ
อื มสังเกตง่ายมากเลย
เห็นว่าขนมจะเป็นเงาเงาเห็นไหมคะ
ใช่
อันนี้คือการขึ้นเงาอย่างที่บอกไปค่ะ พอขึ้นเงาแล้วความข้นได้ที่แล้ว เราก็จะมาใส่พระเอกของเราก็คือน้ำใบเตยค่ะ
อืม ใส่น้ำตาลก่อนแล้วก็ใส่น้ำใบเตย
ใช่ เป็นรอบที่3ก็คือจะกวนทั้งหมด3 step ด้วยกันค่ะ ก็ตอนที่เราเทน้ำใบเตยเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่าแป้งเนี่ยจะเป็นก้อนๆแบบนี้ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆจนกว่า ตัวใบเตยกับตัว ขนมเนี่ย เข้าด้วยกันนะคะ เข้ากัน
ต้องใจเย็นๆมากเลยนะเนี่ย
ต้องกวนตลอดเวลา แล้วก็ใช้ไฟประมาณไฟกลางนะคะ
ด้วยความที่ว่าเป็นหยกมณีก็เลยจะต้องมีสีเขียวเราก็จะใช้เป็นใบเตยใช่ไหม
ใช่แล้ว แต่ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะลองทำแบบเปลี่ยนจากหยกมณีเป็น น้ำดอกอัญชันอย่างเงี้ย เป็นสีม่วงก็ได้นะ แต่ว่ามันก็จะไม่มีความหอมของใบเตยนั่นเอง
อื มได้สีแต่ว่าไม่ได้กลิ่น
ก็จะเป็นอีกแบบ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็กวนต่อค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะกวนต่อ หลายคนก็จะสงสัยว่า อ้าว แล้วยังไงถึงจะเรียกว่าได้ที่แล้ว เราจะกวนขนมต่อนะคะ จนกว่าตัวขนมเนี่ย จะเหนียวแบบว่าจะข้นขึ้น เหนียวขึ้น แล้วก็ไม่หยดจากพาย
อ๋อนั่นก็คือวิธีสังเกตเราจะใช้ความเหนียวโดยการที่เราเนี่ยดูจากพายนั่นเอง
อ่าฮะ ใช่ละอย่างนี้นะคะสมมุติว่าเรายกขึ้นมาเนี่ย
ต้องทำยังไงเอ่ย
เห็นไหมคะว่ามันยังมีความเหนียว
ยังย้อยอยู่
ยัง ย้อยอยู่นะคะ ก็แสดงว่ายังไม่ได้ที่ ต้องคอยดูไฟด้วยนะคะ ถ้าเผื่อว่าร้อนเกินไปก็หรี่ไฟลงได้นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวขนมจะไหม้
อืม
แล้วก็ต้องกวนตลอดเวลา ต้องคอยเช็คอะค่ะ พอกวนไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยเช็ค อ่ะ เนี่ยใกล้ละ สังเกตไหมคะว่ามันเริ่มหนืดขึ้น
ใช่ใช่
ก็ผลักอย่างเงี้ยค่ะ กวนไปเรื่อยๆ อันนี้คือใกล้จะได้ที่แล้ว เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าขนมเนี่ย มันก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้ว
หอมมากเลยอ่ะ
คือที่สังเกตนะคะ จะสังเกตว่าตัวขนมเวลาที่เรากวนอยู่ในกระทะเนี่ยค่ะ
อือฮึ
มันแทบจะเหมือนเป็นก้อนก้อนหนึ่ง เห็นไหมคะ
มันเริ่มดูดดึงดูดเข้าหากัน
ใช่ เริ่มจะเป็นเหมือนแบบก้อนเดียวกันแล้ว อย่างเงี้ย แสดงว่าใกล้ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเช็คดูอีกทีนะคะ นี่เห็นไหมคะว่ามันจะ
นึบ
หนึบแล้ว เริ่มหยดช้าแล้ว ก็ ถ้ากะระยะเวลานะคะ ในการกวน สูตรปริมาณเท่านี้นะ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าใช้ไฟกลางที่ถูกต้องนะคะ
อืม
ขนมจะได้ที่เนี่ยรวมการกวนตั้งแต่ตอนที่ใส่น้ำมะพร้าวนะคะใส่น้ำตาลแล้วก็รวมไปถึงตัวของน้ำใบเตยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ15นาทีเท่านั้นเอง
อืม
ประมาณนะคะก็จะได้ที่ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าขนมเราเนี่ยเริ่มได้ที่แล้วก็คือนี่ไม่หยดออกมาเห็นไหมคะ
อืม
ไม่หยดจากพายเห็นไหมคะแบบนี้ นะคะเราก็จะปิดไฟค่ะ แต่ยังไม่ต้องยกลงนะ
อืม
เราจะกวนต่ออีกแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อให้เขาคลายความร้อนค่ะเพราะว่าถ้าเผื่อว่าเราไม่กวนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ ยังคงมีความร้อนอยู่ในตัวขนมพอเวลาเราเอาไปพักไว้เนี่ยมันจะทำให้ตัวขนมเนี่ยหนืดขึ้นแล้วก็แข็งตัวขึ้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องคลายความร้อนให้เขาก่อน กวนต่ออีกประมาณ5นาทีก็ได้ค่ะ
อืม
ถ้าเผื่อว่าใครไม่แน่ใจก็เป็นเวลาแบบเป๊ะๆไปเลยแบบอีก5นาทีอันเนี่ยเราจะเห็นนะคะว่าตอนนี้ขนมเห็นไหมคะ
หนืดขึ้นนิดนึง
อยู่เลย
ใช่ อ๋อ
อยู่แบบนี้เลย
เกาะตัวกันแล้ว
ใช่ค่ะหรือถ้าแบบยกเป็นหน้าไทยอย่างนี้ก็เนี่ยจะไม่หยดเลยเห็นไหมคะ อันนี้คือถือว่าใช้ได้แล้ว เราก็จะเทขนมลงในชามอ่างค่ะเทใส่ชามอ่างเพื่อให้เขาพักให้เย็นนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าเผื่อว่าใครใช้กระทะทองเหลืองต้องระวังนะคะเพราะว่ากระทะทองเหลืองเนี่ยเขาอมความร้อนนานมาก อย่าใช้มือจับเด็ดขาดเลยนะคะต้องใช้ผ้าเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าพอขนมมันได้ที่มันจะผลักออกจากตัวกระทะได้ง่ายมาก แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเราก็จะพักเอาไว้ก่อนเพื่อให้ตัวขนมเย็นจะได้เซ็ตตัวนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนของการประกอบร่างหรือว่าจะนำมาใส่ถ้วยเพื่อเตรียมเสิร์ฟหรือว่านำไปแพ็คขายได้นะคะ
เย้ดีใจที่สุด
พอขนมเย็นแล้วนะคะสังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะเซ็ตตัวแบบนี้เลยนะแบบแทบจะไม่คว่ำลงมาเลยเห็นไหมต้องบอกว่าเวลาทำนะคะต้องรอให้ขนมเย็นนะคะเย็นสนิทเลยตัวมะพร้าวเต็มทึกที่นำไปนึ่งก็ต้องเย็นสนิทเช่นเดียวกัน
แช่ตู้เย็นได้ไหม
จริงๆแล้วถ้าเผื่อว่าตัวขนมเนี่ยปล่อยให้เขาเย็นเองดีกว่าเพราะว่าถ้าแช่ตู้เย็นปุ๊บจะมีไอน้ำลงไปผสมแล้วทำให้ขนมเนี่ยมีความชื้นแล้วก็จะไม่เหนียวเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มปั้นกันเลยนะคะเราสามารถใช้ถุงมือได้จริงๆเนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นแบบโบราณเนี่ยเขาจะใช้ช้อนสองคันตักขนมขึ้นมาแล้วก็จะ กลับไปกลับมาคือเป็นการปั้นแต่ถ้าเผื่อว่าอันนั้นอ่ะเราอยากได้ความสวยงามอ่ะได้ภาพสวยว่าเราเป็นแม่หญิงไทยใจงามอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเผื่อว่าเราจะทำขายแบบนั้นคือไม่ทันกินนะคะเราจะใช้เป็นถุงมือแนะนำให้เป็นถุงมือพลาสติกแบบนี้เท่านั้นก่อนจะปั้นนะคะให้เราเอาถุงมือเนี่ยนะคะขยำ กับตัวมะพร้าวขูดนะคะ
นี่มะพร้าวอันนี้ที่เราเอาไปนึ่งกันแล้วก็ปล่อยให้เย็น
ใช่แล้ว เราก็เอาถุงมือเนี่ยมาขยำก่อนเพื่อให้มันของมะพร้าวอะค่ะเกิดความมันติดอยู่ที่ถุงมือแบบนี้เห็นไหมคะ
อืม
แบบนี้
แต่ถ้าเราใช้เป็นถุงมือยางก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันก็จะแบบคือตัวถุงมือยางเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติที่แบบไม่ทำให้มันมัน พอไม่ทำให้มันปุ๊บเวลาเราจะไปปั้นขนมจะติดที่ตัวถุงมือค่ะ
อ๋อ ด้วยประการฉะนี้
ใช่แล้วอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะอันนี้เป็นเทคนิคจริงๆนะคะที่แบบว่าจากประสบการณ์ของตัวเองนะเพราะมันเป็นมันๆแบบนี้เห็นไหมคะ
อืม
มันเกิดความมันเวลาเราใช้ถุงมือเนี่ยมาจับขนมที่จะไปปั้นความมันของมะพร้าวจะช่วยให้ขนมไม่ติดถุงมือ
โอ้เยี่ยมเลย
ใช่แล้วเราก็มาปั้นกันนะคะโดยการจับขนมขึ้นมาแบบหยิบขึ้นมาแบบนี้ให้แบบเป็นพอดีคำนะคะสังเกตไหมคะว่าตัวขนมจะไม่ติดถุงมือเลยเพราะว่ามันมีความมันของมะพร้าวเนี่ยอยู่
อืม
แต่ถ้าเราไม่ใช้ความมันของมะพร้าวมาช่วยเนี่ยตัวขนมจะติดเหนียวกับถุงมือเลย ก็ปั้นให้ได้แบบประมาณนี้นะคะเป็นก้อนประมาณนี้แล้วก็นำลงไปคลุกกับมะพร้าวทึนทึกที่เราขูดเอาไว้ นะคะให้ตัวมะพร้าวกลิ้งไปกลิ้งมาให้ตัวมะพร้าวเนี่ยติดกับตัวขนมนะคะเคลือบตัวขนมไว้
อุ้ยเป็นชิ้นแล้วอะ
นี่เห็นไหมคะเป็นชิ้นแบบนี้ อาจจะมีเขย่านิดนึงให้แบบว่าเศษของมะพร้าวที่เกินเนี่ยออกแบบนี้
น่ารักอะ
แล้วเราก็นำถ้วยนะคะเป็นถ้วยพลาสติกเป็นถ้วยวุ้นแบบนี้นะคะ นำไปใส่ไว้ในถ้วยค่ะ นี่ก็จะได้เป็นขนมหยกมณีแบบพอดีคำแบบนี้เลย
อ
นะคะเราก็ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะหยิบขึ้นมาให้แบบพอดีกับ
ืม
เมื่อกี้ชิ้นเมื่อกี้ใช่ไหมคะก็กะกะเอานะคะนะประมาณนี้อย่างนี้นะคะแล้วก็นำลงไปคลุกนะคะกับมะพร้าวทึนทึกให้ตัวมะพร้าวเนี่ยเขาติดให้ทั่วขนม เขย่านิดนึงเพื่อเอาเศษมะพร้าวออกนะคะ แบบนี้แล้วก็นำมาใส่ในถ้วย ตัวเนื้อขนมนะคะ texture เนี่ยก็จะเป็นแบบ นุ่มๆหอมๆแต่มีความหนึบเล็กๆนะคะเวลาทานเนี่ยมันจะละมุนจนเรากลืนลงไปเนี่ยลืมไปเลยว่าเราเนี่ยกำลังเคี้ยวขนมอยู่ในปากนะจริงๆเลยอันนี้ขนมนะคะสามารถอยู่ได้ข้างนอกนะโดยที่ไม่แช่ตู้เย็นเนี่ยได้1วันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าแช่ตู้เย็นขนมจะอยู่ได้ 2-3 วันเลย
แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเก็บโดยที่เก็บได้นานขึ้นเนี่ยจะต้องมีวิธีแยกเก็บยังไงบ้าง
ก็คืออย่าเพิ่งไปคลุกกับมะพร้าวนะคะแล้วก็เก็บแยกกันระหว่างตัวขนม นะคะตัวขนมสาคูเนี่ยเก็บแยกไปใส่ตู้เย็นไว้ปิดฝาปิดให้มิดชิดนะคะส่วนมะพร้าวนะคะให้หาเป็นกล่องใส่แบบที่มีฝาปิดสนิท นำกระดาษทิชชู่นะคะที่เป็นกระดาษซับมันในครัวค่ะแผ่นใหญ่ๆเนี่ยรองไว้ด้านล่างก่อนนะคะ1ชั้นใส่กระดาษใส่มะพร้าวทึนทึกลงไปแล้วก็นำกระดาษซับมันนะคะมาปิดไว้อีก1ชั้นก่อนจะปิดกล่องเพื่อกันไม่ให้ไอน้ำจากฝากล่องเนี่ย
อืม
ตกลงไปใน ตัวมะพร้าวทึนทึกก็จะทำให้มะพร้าวทึนทึกเนี่ยไม่ขึ้นรา ก็จะอยู่ได้แบบประมาณ2อาทิตย์เลย
อ๋อ แช่เย็นได้แต่ระวังเรื่องความชื้น
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนตัวขนมหยกมณีเนี่ยก็คือแช่เย็นได้ปกติเลยใช่ไหม
แช่เย็นได้ปกติเลยแต่ว่าแนะนำนิดนึงนะคะว่าควรจะทานสดเพราะว่าขนมหยกมณีเนี่ยต้องทานสดๆถึงจะอร่อยถ้าเผื่อว่านำไปแช่ตู้เย็นแล้วมาทานเนี่ยความหนึบหรือว่าความหอมของขนมเนี่ยมันก็จะ drop ลงค่ะ
และนี่นะคะก็คือขนมหยกมณีที่ทำสำเร็จแล้ว เย้ เก่งมากเลย เราอยากจะเอาไปใส่กล่องขายแล้วแหละเมจัง
ได้เลยงั้นเราก็เอาไปบรรจุใส่กล่องกันดีกว่า
เย้
การซื้อโฆษณา Facebook คืออะไร และ Facebook เรียกเก็บเงินเราอย่างไรนะคะ หลายคนอยากจะซื้อโฆษณา Facebook นะคะ แต่ยังไม่รู้ความหมายเลย วันนี้โซอี้มาเล่าให้ฟังค่ะ ความหมายของการซื้อโฆษณา Facebook นั่นคือเรากำลังประมูลพื้นที่หน้าฟีดข่าวของกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกนะคะ ซึ่งระบบ Facebook จะมีการประมูลอัตโนมัติให้ และเราสามารถเลือกที่จะประมูลเองได้ด้วยค่ะนะคะ ถ้าเกิดการประมูลนั้นเราสามารถประมูลชนะโฆษณาของเราก็จะได้ปรากฏบนหน้า New Feed หรือหน้ามือถือของกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกเอาไว้นั่นเองนะคะ แต่คราวนี้นะคะ Facebook เก็บเงินเราอย่างไร หลายคนไม่รู้เลยนะคะ หลายคนเนี่ยเวลาถูหน้าจอมือถือไปนะ หน้าจอ New Feed ของ Facebook ไปเจอโฆษณาตัวเองเคยเจอไหมคะ เวลาเจอโฆษณาตัวเองปุ๊บตกใจค่ะ รีบถูหนีเพราะกลัวเปลืองเงินนะคะ หรือบางคนเพื่อนเดินมาทักนะคะ บอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันเห็นโฆษณาเธอบ่อยมากเลยนะคะ แล้วเราก็เลยบอกเพื่อนเราว่าเฮ้ยอย่ากดไลค์นะเว้ยกดไลค์แล้วฉันเปลืองตังค์นะคะ เหล่านี้ทั้งหมดเป็นความเข้าใจที่ผิดค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Facebook เก็บเงินเราทุกๆ 1,000 ครั้งที่โฆษณาได้แสดงผล นั่นหมายความว่าเมื่อโฆษณาของคุณได้ปรากฏแสดงผลอยู่บนหน้า New Feed ของกลุ่มเป้าหมายแล้ว คุณเสียตังค์แล้วค่ะ งั้นเมื่อคุณเห็นโฆษณาตัวเอง อย่าเลื่อนหนีจ้า ดูไปเลยเสียตังค์ไปแล้ว <laughs> โฆษณาประมูลผ่านแล้วได้แสดงผลแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้โฆษณาตัวเองด้วย หรือเพื่อนบอกเราว่าเอ้ยเห็นโฆษณาแกบ่อยมากนะคะ ต้องบอกเพื่อนเลยว่าให้กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพราะนั่นคือเราได้เสียตังค์ไปแล้วนะคะ เราประมูลผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้น Facebook เก็บเงินเราทุก 1,000 ครั้งที่โฆษณาแสดงผล อยู่ที่ว่าเราเสียเงินเนี่ย 1,000 ครั้ง 70 บาท 1,000 ครั้ง 50 บาท หรือ 1,000 ครั้ง 100 กว่าบาทนะคะอยู่ที่การประมูลของเราหรือระบบ Facebook ประมูลให้นั่นเอง หลายคนก็เอ๊ะพี่โซอี้แล้วจะทำยังไงให้ ค่าการประมูลนั้นราคาถูก ตรงนี้ระบบจะมีการจัดให้ใช่ไหมอยู่ที่ว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกเนี่ยทับหรือเหมือนกับคนอื่นๆบนโลกออนไลน์มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดมีคนเลือกกลุ่มเป้าหมายที่ตรงกับเราเลือกเยอะๆๆๆนะคะค่าประมูลนั้นน่ะก็จะราคาสูงนั่นเอง งั้นเราจะต้องออกแบบกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยค่ะให้แม่นยำเฉพาะเจาะจงมากขึ้น ตรงนี้หลายคนมักจะเข้าใจผิดนะคะ เราลงเงินวันละ100 บาทสมมุตินะคะ แล้วเราเลือกคนทั้งประเทศไทยเลยให้เห็นโฆษณาเรานะคะเอาอายุ 18 ถึง 65 เลย กลุ่มเป้าหมายกว้างมากๆ คุณอาจจะได้ target size หรือขนาดของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยสมมุตินะ 30 ล้านคน แต่คุณลงเงินวันละ100 ลง100เดียวนะคะ100 บาทของเราโฆษณาอาจจะเข้าถึงคนแค่ 1,000 คนไม่ใช่ 30 ล้านคนนะ แต่คุณบอกว่าใครก็ได้ใน 30 ล้านคนนี้ มันทำให้โฆษณาเนี่ยนำส่งสเปะสปะ ใครก็ได้ใน 30 ล้านคนนี้เห็นโฆษณาเรา แต่เงินที่คุณลงไปมันน้อยมาก มันจะเข้าถึงคน 1,000 คนใน 30 ล้านคนนั้น ซึ่งถ้าเกิดเรามีเงินน้อยขนาดนี้งบประมาณเรามีจำกัด เราเลือกกลุ่มเป้าหมายให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เช่นเลือกเป็นจังหวัดหรือแคบช่วงอายุให้ใช่ เลือกความสนใจไม่ต้องใส่หลายคำก็ได้ เอาคำที่มันตรงที่สุด เช่น คุณขายครีมลดริ้วรอย คุณก็เลือก anti aging cream คุณไม่ต้องไปเลือกผิวพรรณใบหน้าความงามสกินแคร์ คำมันกว้างไปนะคะ คุณจะเลือกก็ได้ถ้าเกิดเงินคุณเยอะนะคะ ถ้าคุณเลือกคน 10 ล้านคน คุณเลือก 10 ล้านคนมา อาจจะต้องลงเงินถึง 1 ล้านบาทนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เข้าใจความหมายของการซื้อโฆษณา Facebook และการเรียกเก็บเงินของ Facebook แล้ว ไปดูกลุ่มเป้าหมายของคุณให้ดีนะคะ จะได้ลงเงินให้คุ้มค่ากับการซื้อโฆษณาค่ะ
และวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะติดตามตอนต่อไปว่าจะมีขนมไทยแบบ DIY อะไรดีๆมานำเสนอค่ะสำหรับในตอนนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไปคิดแพ็กเกจดีกว่าจะใส่แพ็กเกจแบบไหนดีนะ
อันนี้น่ารักมุ้งมิ้ง กล่องแก้ว <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นต้องเช็คยอดก่อนว่าจริงหรือเปล่า
อืม เช็คยอดเลยเป็นยังไงบ้าง
ลืมกดอ่ะพี่หนูขออีกทีขออีกที